แหม อาตาชาร์จแบตชาร์จแบตจังไว้เนี่ย
พลอยไปตีพร้อม
โอ้ยจักหน่อยแน่
คนขี้ข้านนอน
เออมันบ่เก่าดอกบ่แปดดอกมา
คนขี้ข้านนอนหลับเหรอ
เออ
จักหน่อยนี่
คนดู
อืม
แมงวันตัวตอม
เต็มมับแบตบาดเนี่ย
มึงวางจอบไปกระสังว่าจอมแล้วจอมอีก
กัดพร้อม มันกัดพร้อม
จอมแล้วจอมอีก
ตา
มีศูนย์สิ
ไอ้ตาจ๋าอยู่ไหน
กัดพร้อมไหม
อืม
เอิ้นกันนะเอิ้นกัน
เอ๊ะ
ครับผ ม
มันเว้าเต็มปากเต็มคำ
อือ
อ่า
ชัดให้เนาะ
อ่า
น้ำแปด
อ่าเป็นสาวเหรอ
คือกัน
โอ้ยเป็นสาวเหรอที่นี่ไทยสุดนี่ไหม
เป็นเช้าเราลูกไป มามา มาซ้ำสูง
โอ้ก็ลืม
อาทิตย์เดียวเป็นสาวเลย
หยอดหูกันเนี่ย ตอนนี้ยาหยอดอยู่เด้
ไม่ใช่
ไปซื้อที่อัน
เนาะไม่เอาล่ะ
ร้านยาเงินของอีแปมน่ะ
เออเออเออ เออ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 
อืม
เอา
หยอดหู เพราะว่าหยอดตาไม่หยอดหูอันนี้
<laughs> ไปซ้าย สิไปซ้าย
หูหูเออ
อย่าไป กลับมา
หูฟัง แต่หยอดจังซี่มันก็บ่เศร้าหนวกแม่นอยู่ก็หนวกจังซี่แหละ
กลับมาเร็ว กลับมาเด้อ กลับมาเด้อจ้า ว้าว
หนวกตัวมันอยู่ในเส้นเขาอยู่ในสมองนะ
อืม
ฮะ
ในสมองเขาเห็นไหม
มาเร็วๆมาได้ยินเสียงเพลงหน่อยเร็วๆมามา
สมองคนมันวางเสียงเขา
นกนก ไปหูยามเย็น มองฟ้าเป็น โอ้ย เป็นชาวไห้ โอ้ย เห็นจังไหนโอ้ยจะเห็นเจ้าของติ โอ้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  อุ้ย อุ้ย